โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อใน EP ที่ 6 นะครับ กับเรื่องงานรีโนเวทบ้านอาคารนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ ว่า งานรีโนเวทบ้านอาคารเนี่ย ที่เราควรสเปค ควรรู้คืออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นงานเรื่องเก็บงานทาสีละหลังคาละ อันนี้นะครับผมก็ มีตัว ติดบานประตูนะฮะประตูนี้เป็นประตู UPVC นะฮะเราใช้เนี่ยนี้คือ test นะครับมือจับของ i s o n นะครับดูอันนี้ก็สเปคค่อนข้างใช้ได้นะครับโอเคครับไม่แพงมากเท่าไหร่ แต่ก็ใช้งานได้ดีด้วยฮะมั่นคงแข็งแรงด้วยติดก็ดูติดตรงนี้นะฮะ ว่าจะติดบางคนจะติดตามแนวตั้งแนวนอนส่วนใหญ่ก็จะติดสเปคนี้เลยนะฮะ จะเหนือจากลูกบิดประมาณเนี้ยฮะประมาณสัก10เซน10%แต่เราต้องดูว่าไอ้โครงพวกนี้ มันจะ โครง UPVC เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแน่นทั้งบานนะฮะมันจะมีกวงด้วยนะฮะมันจะมีแค่ขอบมันเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกิน 7-8 เซนถึง10 เซนแค่นี้นะฮะเนี่ยฮะอยู่ประมาณนี้อันนี้ก็ระยะประมาณสัก10 เซนได้นะฮะ อยู่โครงมันจะอยู่ประมาณเนี้ย ไม่เกินเนี้ยไม่เกินขอบตัวเนี้ย นะครับเราก็จะเจาะให้มันอยู่กับโครงแต่ถ้าเราดันออกไปด้านข้างเยอะเกินไป มันก็จะไม่อยู่ที่โครงมันนะฮะความแข็งก็จะไม่มีนะฮะ ก็ดูด้วยนะฮะว่าจะเจาะแล้วเนี่ยเรามันก็จะเป็นรูนะฮะควรดูให้ดีว่าโครงนี้มันอยู่ตรงไหน ใช้วิธีการเคาะดูก็ได้นะฮะเคาะเบาๆป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าโครงมันอยู่ตรงไหน แล้วเราก็วางทาบนะฮะ หาระยะแนวแล้วก็ เจาะสกรูเข้าไปนะครับ ก็ดูด้วยสกรูที่เหมาะสมไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ <coughs> ให้ดีถ้าได้สกรูสแตนเลสก็จะดีนะครับ นะครับ ก็ผมก็เป็นการตรวจเช็คตัวนี้ที่บอกว่ามีโครง ของตัวงาน structure เนี่ยเป็นคานก็คือของเก่าเขามีอยู่แค่นี้หลังคานะฮะ หลังคาจะเป็นจั่วเป็นอะไรนะฮะของเขา พอเราทำขึ้นใหม่เนี่ยเรายกขึ้นไปเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะขึ้นเราเห็นได้เลยว่าเมตรกว่าๆประมาณสักเมตร50ได้นะฮะจากตรงนี้นะฮะ เมตร50เมตร6 70เนี่ยประมาณเนี้ยผมว่าแล้วก็curve โค้งมาได้พื้นที่ พอเสร็จแล้วนี่จะโปร่งโล่งเลยนะฮะและหลังคาก็ทำฝ้านี่ก็จะเป็นโค้งตามหลังคานะครับ ตรงนี้เขายังไปทำงานเป็นตกแต่งเขาจะติดพวกงาน ตกแต่งงานสปอตไลท์เนี่ยเห็นเขาว่าเขาจะติดยึด พุกแล้วก็ทำเป็นกระเช้าอีกต่างหากด้วยนะฮะนั่งเล่นเป็นกระเช้าลังนกนะฮะ พองานตกแต่งแล้วสวยเลยนะฮะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันเรื่องงาน interior นะฮะ งานตกแต่งจากกลายเป็นบ้านเก่าๆนี้รีโนเวทมานี่เล่น step ลูกเล่นพื้นที่ในกลายเป็นสวยงามมากเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะฮะอันนี้เราก็จะมาถึงงานนี้ถึง งานนี้คงจะ ใกล้จบแล้วนะ 80-90% แล้วเดี๋ยวใน EP ต่อไปนี้อาจจะจบแล้วก็มี EP งานอีกเล็กๆน้อยๆนะเก็บอันนี้จะเห็นได้ว่านี่ที่เรายกระดับ step พื้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ไปต่อเลยนะครับอันนี้ก็เป็นของเดิมที่เราเทพื้น slab แต่จะมีด้านคานด้านใต้เราก็มีการซ่อมอันนี้ก็มีงานเก็บนิดหน่อยนะฮะก็จะมีเก็บ งานพวกที่มัน ผุกร่อนไม่เรียบร้อยนะฮะพอเราก็เก็บมารอบแล้วเราจะมีเก็บเคลียร์2รอบอันนี้เห็นไหมฮะพื้นที่เราทำมานี่เทเป็นพื้น slab สวยเลยฮะนะฮะเรียบกิ๊บนะฮะอันนี้ก็ผนังที่เขาจะปิดอันนี้น่าจะเป็นของส่วนของชั้นล่างนะฮะนี่ครับชั้นล่างนี่เขาปิดไม่เอาเขาจะปิดเราก็จะมีแผ่นปิดแผ่นค่อนข้างหนานะยึดเข้าที่ติดที่วงกบแล้วเดี๋ยวจะเก็บงานตกแต่งเข้าไปนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้เขาจะเจาะฮูดนะฮะจำไม่ผิดงานตกแต่งจะมีฮูดด้วยอันนี้ก็เก็บเรื่องคาน บางที่เนี่ยผมเข้าใจแหละว่าเขาสเปคเขาทำไมคอร์สถึงถูกตัวเนี้ยเขาเก็บก็เอาปูนฉาบทั่วไปอะไรเงี้ย ตาต่างๆนะถุงไม่เท่าไหร่มาเก็บแต่เราไม่ใช่นะฮะ ของเราใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ ถุงนี่100 กว่าบาทของเราถุงเป็นพันนะครับ ต่างกันเนี่ยถึงทำไมถึงราคาถึงมีความต่างแน่นอนครับ strength มันผิดกันนะครับความแข็งมันผิดกันนะฮะความทนทานมันระยะอายุงานมันก็ผิดกันนะฮะ ก็10 เท่าลองคิดดูนะฮะ10 เท่าสเปคคุณราคา ต่างกัน10 เท่านะครับ ของก็ย่อมมีมาตรฐาน ราคาคุณภาพก็ต่างกันไปนะครับอันนี้ก็เก็บนะครับ ความแข็งแรงมีคงทนรับรองเลยนะครับโอเคเลยนะครับ ซ่อม เราไม่ได้ชีวิตละหนึ่งเราไม่ได้ว่าซ่อมกันได้บ่อยๆนะครับบ้านเราซ่อมทีเดียวพอตกแต่งแล้วก็เราก็ไม่อยากให้ใครมาซ่อมอีกเลยนะครับ ก็ทำครั้งเดียวให้จบนะฮะราคาอย่าไปบีบคอสราคาไปบีบราคาต่ำจนผู้รับเหมาทำไม่ได้นะไม่ใช่เขาบางทีเขาทำจำยอมทำอ่ะแล้วเขาก็ทำไม่ค่อยดีหรอกบางทีเขาก็ไม่ใช้สเปคที่ดีผมบอกเจ้าของว่าถ้าทำก็ ทำงาน structure ให้ดีไปเลยงานตกแต่งก็มาดูว่าจะถูกแพงนี้เราอาจจะปรับลดลงได้เอาของแพงก็แพงไปของถูกก็อาจจะ ไม่ได้ด้อยคุณภาพนะฮะงาน interior บางที่เนี่ย ของถูกอาจจะเป็นของที่เขาทำได้ปริมาณเยอะความสวยงามคุณภาพอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับการใช้งานเนี่ยโอเคอันนั้นเราอาจจะไปปรับ cost ตรงนั้นนะพอได้แต่งาน structure นี่อย่าลด cost ทำให้ดีนะฮะบอกไว้เพื่อนๆพี่น้องเนี่ยดูรับชมมาตั้งแต่ EP 1 ก็ฝากติดตามด้วยได้รู้รายละเอียดว่าเรามาถึง EP ที่ 6 ใช่ไหมฮะอันนี้โอเคครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เก็บงานเรียบร้อยอันนี้มาดูเรื่องของท่อ drain นะฮะท่อ drain เราก็จะปรับขยาย ท่อเดนให้มันใหญ่ขึ้นนะเราจะใช้วิธีการ ก็เจาะ coring ไปนะฮะปิดอันนี้เรื่องของปิดงานขอบด้านข้างนะครับ อันนี้เจาะคอเดน coring อันนี้เราก็มาดูเรื่องงานของ ปิด frame นะ frame อันนี้เป็นประตูเลื่อนนะครับนางเลื่อนอันนี้ก็เช็คอะไรไปเรื่อยเปื่อยตามเวลาของผมนะอันนี้ก็เริ่มทาสีนะด้านหน้านะฮะทาสีด้านหน้า เก็บแล้วก็เดี๋ยวนะจะเห็นแผงตัวนี้เดี๋ยวนะเก็บละเร็วมากเลย อันนี้ของส่วนด้านข้างก็มาดูนี่อันนี้ช่างก็จะปิด flashing ด้านข้างนะฮะเก็บงานขอบด้านข้าง อันนี้ก็เจาะรูโอเคอันนี้ก็งานปูนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่า เริ่มเก็บงานด้านข้างแล้วนะครับ งานค่อนข้างก็ไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้านะครับพอดีพอดีเร็วไปเนี่ยบางงานบางอย่างเร็วไม่ได้นะครับ งานอย่างงานคอนกรีตบางคนเร็วเร็วไม่ใช่เร็วแล้วจะดีนะฮะแล้วก็ช้ามันก็โอเคละเข้าใจว่า เจ้าของก็อยากจะเข้าอยู่โดยเร็วนะฮะใช้พื้นที่นะฮะ โอเคนะครับเก็บ โอเค ก็เริ่มสวยแล้วฮะสะอาดสะอ้านเอี่ยมจากเดิมนี่เป็น คอนกรีตก็อย่างหลังนี้ฮะหลังนี้จะ <laughs> พอๆกันเลยฮะ อันนี้ก็เก็บอย่างสวยงามนะฮะได้พื้นที่ด้วยเห็นไหมจากเดิมไม่มีพื้นที่อย่างนี้ได้มีห้องออกมาอีกนะฮะแล้วก็สวยเรื่องความสูงด้วยนะครับ พื้นที่นะครับ ดูนะฮะดูสีความเรียบร้อยนี่สวยกิ๊บเลยนะโอเค นี่ยังไม่เสร็จนะครับนี่ก็เก็บพวกสีประตูต่างๆเก็บสีน้ำมันโอเคเนี่ย เก็บเรียบร้อยเก็บด้วยตรงนี้ฮะจากเดิมที่มันเป็นอย่างนี้นะฮะจะเละๆอย่างนี้ช่องนี้จะเละ เยอะเยอะกว่าห้องนี้นิดนึงนะฮะ ก็เราเก็บเรียบร้อยเลยนะฮะสีโอเคอันนี้ก็เก็บเรียบร้อยครับ ส่วนด้านในนี่ฮะนี่ที่ยก step ขึ้นมาเดี๋ยวเราจะมีการตกแต่งให้ ดูนะฮะอันนี้ก็เริ่มเก็บอันนี้ก็เก็บตามที่ EP ที่แล้วนะฮะที่ต้องการหน้าต่างระบายอากาศโอเคก็เก็บอันนี้เริ่มเก็บขัดเริ่มเก็บความผิวนะเริ่มเก็บผิวนะฮะโอเค เนี่ยฮะ เข้ามาตรวจ เริ่มจะมีคอมเมนต์ต่างๆเริ่มเก็บผิวอันนี้ step ที่ว่าไว้นะครับ โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาติดตามใน EP ต่อไปนะฮะว่า step มีอะไรบ้างอันนี้ก็ EP ที่6นะครับว่างาน renovate เนี่ยต่างๆเนี่ยสเปคต่างๆที่เราควรรู้นะฮะผมก็ทยอยบอกนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างยาวเนี่ยฮะอาจจะไม่ได้บอกเยอะทีเดียวนะฮะ ค่อยๆไล่กันไปทีละจุดทีละจุดนะฮะ นะครับอันนี้ก็เก็บงานอันนี้นะฮะแผงนี้ติดเป็นไม้เทียมอันนี้ก็ขึ้นโครงก็ไม่มีอะไรนะฮะก็เก็บเรียบร้อยก็ทยอยเอาของออกมานะครับอันนี้ช่างก็จะเก็บเป็น งานตัวคานตัวนี้ก็เก็บตกแต่งไปนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาติดตาม คลิปตามต่อไปเรื่องงานรีโนเวทอาคาร บ้านอาคารนะฮะที่ผู้รับเหมาไม่บอกบางอย่างไม่บอกแต่เราจะบอกที่นี่นะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามกด ไลค์กดแชร์ก็กด Subscribe ก็ได้นะฮะถ้ามีอะไรเนี่ยถ้าเรามาถามก็เม้มไว้ข้างล่างนะฮะแล้วเราจะตอบให้นะครับโอเคครับ